รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โฮมไบเออร์สกรุ๊ป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Home Review เจาะลึกคอนโดบ้านกับผู้เชี่ยวชาญมืออาชีพค่ะ
พบกับเราสองคนได้ทุกบ่ายวันเสาร์เวลาดีๆอย่างนี้นะครับ ทาง ที เอ็น ยี่สิบสี่ ผมสุเมธสมุงคลครับ
และแนววรวิตาจันหุ่นค่ะ
สำหรับวันนี้เนี่ยพี่จะตั้งใจจะพาแนนกับคุณผู้ชมไปรีวิวที่อยู่อาศัยแนวราบในแนวรถไฟฟ้าสายสีเหลือง
อืม
โซนศรีนครินทร์เทพารักษ์คือรถไฟฟ้าสายนี้ปัจจุบันนี้ยังไม่ก่อสร้าง แต่ว่า
ค่ะ
อนาคตจะเป็นสายสำคัญอีกสายหนึ่งเลยนะ ที่จะ
ใช่ค่ะ
ทำให้คนที่อยู่ในโซนเทพารักษ์ศรีนครินทร์เนี่ยสามารถที่จะเชื่อมต่อเข้าเมืองได้อีกทางหนึ่งนอกจากทางที่เป็นสายสีเขียวนะ
อืม
ทีนี้เนี่ยสำหรับที่อยู่อาศัยแนวราบในโซนศรีนครินทร์เทพารักษ์เนี่ยนะในแนวรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเนี่ยต้องบอกว่าถ้าจะเป็นที่อยู่อาศัยที่เป็นบ้านเดี่ยวหรือทาวน์โฮมในระดับราคา สองถึงห้า ล้าน ซึ่งถือเป็นระดับราคาที่เป็นตลาดหลักของ
เนาะ
ครอบครัวเริ่มต้นในการหาซื้อบ้านเนี่ย
ค่ะ
ถ้าอย่าอยู่ติดถนนศรีนครินทร์อย่าอยู่ติดถนนเทพารักษ์เนี่ยคงจะเป็นไปไม่ได้แล้วเพราะว่าเป็นถนนเส้นหลัก
นั่นสิ ค่ะ
ราคาที่ดินแพงมากปัจจุบันนี้เป็นคอนโดมิเนียมกันหมดแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องอยู่ในถนนเส้นรองแน่นอน
อืม
เราจะพาคุณผู้ชมไปรีวิวถนนที่ชื่อว่าถนนหนามแดง
ซึ่งถนนหนามแดงเนี่ยนะคะคุณผู้ชมค่ะ ถ้าคนแถวนี้บางคนเขาอาจจะเรียกว่าเป็นถนนวัดหนามแดง เพราะว่าจะมีอยู่ด้านหนึ่งใช่ไหมสุดทางของด้านหนึ่งเนี่ยที่จะเป็นวัดหนามแดงเลย
อืม
คนเขาก็เลยจะเรียกถนนเส้นนี้ว่าวัดหนามแดง แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าชื่ออย่างเป็นทางการของเขาเนี่ยมีชื่อว่าถนนหนามแดงบางพลี เพราะว่าตรงนี้เนี่ยสามารถเชื่อมต่อไปที่ถนนกิ่งแก้วบางพลีได้ค่ะ
ถนนเส้นนี้เนี่ยมีความยาวทั้งหมดเนี่ยเริ่มจากถนนศรีนครินทร์แล้วก็ไปสิ้นสุดที่ถนนกิ่งแก้วเนี่ยความยาวก็คือ
ค่ะ
แปดจุดสี่ กิโล
ค่ะ
ทีนี้ตำแหน่งของถนนอยู่ตรงไหน ถ้าจะให้คุณผู้ชมเห็นภาพชัดเนี่ยสมมติว่าเราวิ่งมาจากถนนศรีนครินทร์เนี่ยเราก็วิ่งข้ามแยกถนนลาซานมาตัดกับถนนศรีนครินทร์พอก่อนจะถึงแยกที่สะพานข้ามแยกเทพารักษ์เนี่ยเราไม่ต้องข้ามแยกสะพานข้ามแยกเทพารักษ์เราก็เลาะซ้ายมาจะเจอกับถนนหนามแดง
ค่ะ
ซึ่งถนนหนามแดงเนี่ยพอเลยจากจุดที่เลี้ยวเข้าถนนหนามแดงไปจะเป็นคลองสำโรง
ค่ะ
จากคลองสำโรงไปเนี่ยก็จะเป็นแยกเทพารักษ์เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าถนนหนามแดงเนี่ยเป็นถนนที่คู่ขนานกับคลองสำโรงและถนนเทพารักษ์วิ่งจากถนนศรีนครินทร์ไปสุดที่ถนนกิ่งแก้ว
ค่ะ วันนี้ค่ะกับโครงการของเรานะคะ โครงการที่มีชื่อว่า Bless Town ศรีนครินทร์หนามแดงนั่นเองค่ะ ถ้าอยากจะรู้นะคะว่า location ย่านนี้เดินทางอย่างไรที่บอกว่าเด่นนั้นรายละเอียดเป็นอย่างไร แล้วก็รวมทั้งเรื่องราวของรถไฟฟ้าสายสีเหลือง เดี๋ยวให้ข้อมูลกันแบบจัดเต็มติดตามกันได้เลยช่วงแรกของเราช่วงของ Location Review ค่ะ ช่วงของ Location Review นะคะ เรามาทำความรู้จักกับที่ตั้งของโครงการวันนี้กันหน่อยดีกว่านะคะ กับ Bless Town ศรีนครินทร์หนามแดงนั่นเองค่ะ Location ที่นี่นะคะก็ตั้งอยู่ที่ถนนหนามแดงนั่นแหละ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเรียกว่าเป็น location ที่โดดเด่นมาก เพราะว่าสามารถที่จะเชื่อมออกนะคะยังถนนเส้นใหญ่แล้วก็เป็นเส้นสำคัญเนี่ยหลายทิศทางคือเรียกว่ารอบทิศทางเลย จากเอาเราเอาเป็นจากชื่อโครงการก่อนศรีนครินทร์หนามแดงนะคะ ก็คือสามารถที่จะเชื่อมนะคะจากถนนศรีนครินทร์เข้ามาทางถนนหนามแดงเนี่ยแหละ ระยะห่างนะคะจากศรีนครินทร์เข้าหนามแดงมาถึงโครงการเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่ กิโลเมตร ซึ่งสำหรับเส้นศรีนครินทร์เนี่ยจุดที่น่าสนใจก็คือว่าในอนาคตหลายคนรู้อยู่แล้วว่าก็จะมีสถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ซึ่งตรงบริเวณนี้เนี่ยก็จะเป็นใกล้ที่สุดก็คือสถานีศรีด่านนะคะอ่ะมาอีกเส้นหนึ่งอีกด้านหนึ่งนะคะก็จะใกล้กับถนนเทพารักษ์ ซึ่งถนนเทพารักษ์เนี่ยก็จะสามารถเชื่อมเข้าโครงการนะคะได้ด้วยถนนซอยนะคะซอยที่มีชื่อว่าซอยบุญธรรมอนุสรณ์หรือว่าถ้าคนแถวนี้เนี่ยเขาจะรู้จักกันในชื่อของซอยแฟร์เท็กซ์เพราะว่าเขาจะมีเป็นค่ายมวยใช่ไหมเป็นแฟร์เท็กซ์อยู่ที่นั่นอยู่ตรงนั้นนะคะจากตรงนี้เนี่ยเข้าถึงโครงการเนี่ยระยะห่างเพียงแค่ประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นเอง อีกด้านหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยนะคะก็จะเป็นถนนกิ่งแก้วบางพลี ซึ่งจากกิ่งแก้วบางพลีเนี่ยก็จะเข้าสู่โครงการด้วยถนนหนามแดงเหมือนกัน แต่จะเป็นหนามแดงอีกด้านหนึ่งเลย ตรงนี้เนี่ยขับไปถึงโครงการเนี่ยระยะห่างก็จะอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า กิโลเมตรค่ะ
ถนนเส้นหลักที่จะเข้าถึงโครงการจะมีสองเส้นนะก็คือเส้นแรกก็คือถนนศรีนครินทร์
ค่ะ ใช่ค่ะ
อีกเส้นหนึ่งก็คือถนนวงแหวนกาญจนาภิเษกเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเดินทางมาจากในเมืองเนี่ยในเมืองเราลงทางด่วนบางนาตราดแล้วก็มาเข้าถนนศรีนครินทร์ทิศทางมาทางสมุทรปราการเนี่ยแหละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เราจะข้ามสะพานข้ามแยกสองแยกก็คือแยกแรกเนี่ยจะข้ามลาซานพอแยกที่สองเนี่ยไม่ต้องข้ามแล้วก็คือชิดซ้ายเลยแล้วก็จะมาเจอกับถนนหนามแดงก่อนที่จะเป็นสะพานเล็กๆข้ามคลองสำโรงเราก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาตรงเนี้ยระยะทางเข้ามาก็ประมาณสักสี่กิโลก็จะเห็นโครงการและขวามืออีกเส้นหนึ่งถ้าเกิดเราจะเลือกใช้ทางถนนกาญจนาภิเษกวงแหวนกาญจนาเนี่ยนะคือมาจากทางบางนาตราดนี่แหละลงทางด่วนหรือว่าจะขึ้นบุรพาวิถีก็ได้แล้วก็มาลงที่วงแหวนกาญจนาเลยจากนั้นเนี่ยเราก็ใช้ทิศทางที่มาทางพระรามสองนะแล้วจากนั้นก็วิ่งวงแหวนกาญจนามาไม่ไกลก็จะลงจุดทางลงแรกก็คือถนนเทพรักษ์ทีนี้พอเราลงจากวงแหวนกาญจนาภิเษกมาที่ถนนเทพรักษ์แล้วเนี่ยเราก็เลือกเข้าที่ซอยแฟร์เทคนี่แหละคือบุญธรรมอนุสรณ์เนี่ยนะก็คือเข้ามาประมาณสักกิโลกว่าๆก็ถึงโครงการแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึงอย่างที่เมื่อกี้นันบอกไว้ว่าในอนาคตเนี่ยก็จะมีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองด้วย พี่เมฆให้ข้อมูลคุณผู้ชมหน่อยดีกว่าว่าสำหรับรายละเอียดเป็นยังไงบ้าง
อืม ก็รถไฟฟ้าสายสีเหลืองเนี่ยจุดเริ่มต้นก็อยู่ตรง เอ็ม อาร์ ที สถานีลาดพร้าวแล้วก็วิ่งตามถนนลาดพร้าวเข้าถนนศรีนครินทร์แล้วก็มาสิ้นสุดที่สำโรงซึ่งระยะทางทั้งหมดเนี่ยประมาณ
ค่ะ ค่ะ
สามสิบจุดสี่ กิโลเมตร
อืม
มีทั้งหมด ยี่สิบสาม สถานี รถไฟฟ้าสายนี้ถือว่ามีความสำคัญต่อการเดินทางในกรุงเทพมหานครมากนะ เพราะว่ามีจุด interchange กับรถไฟฟ้าสายนี้ถึง สี่ จุดเลย จุดแรกเลยก็คือเริ่มจากตรงสถานีลาดพร้าวนี่ interchange แรกเลยก็คือเป็น
ค่ะ
จุดเริ่มต้นเลย
จุดเริ่มต้นที่เข้าสายสีเหลือง
จากนั้นเนี่ยพอวิ่งตามถนนลาดพร้าวมาเนี่ยจะมาผ่านกับถนนเลียบทางด่วนรามอินทราถูกไหม
ค่ะ
ถนนเลียบทางด่วนรามอินทราเนี่ยในอนาคตกทมวางแผนว่าจะทำรถไฟฟ้าสายสีเทาจากวัชรพลวิ่งมาทางเอกมัยพระรามสี่เพราะฉะนั้นจะมี
อืม
interchange ตรงนี้ด้วย พอวิ่งตามถนนลาดพร้าวเนี่ยมาถึงบางกะปิเนี่ยจะมาเจอ
ค่ะ
interchange กับรถไฟฟ้าสายสีส้มซึ่งวิ่งจากศูนย์วัฒนธรรมไปมีนบุรี
อืม
พอเลยจากลำสาลีมานิดนึงเข้าถนนศรีนครินทร์แล้วนะ จะเจอกับ Airport Link ถูกไหม
ค่ะ
ตรงนี้ก็มี interchange อีกจุด พอวิ่งตามถนนศรีนครินทร์เนี่ยก็ข้ามบางนาตราด แล้วก็มาจนถึงถนนเทพารักษ์ รถไฟฟ้าเนี่ยก็จะเลี้ยวลงถนนเทพารักษ์แล้ววิ่งไป interchange กับสายสีเขียวตรงสถานีสำโรง
อือหือ
แล้วก็ไปสิ้นสุดตรงต้นถนนปู่เจ้าสมิงพราย
โอ้โห ไม่อยากนึกภาพถึงกรุงเทพตอนนั้นเลยว่ามันจะสะดวกสบายขนาดไหนแต่พอเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเลยไม่แปลกเลยที่ทำให้ในโซนนี้เนี่ยกลายเป็น
อืม ใช่สะดวกมาก
location เด่นมากที่ทำให้มีที่อยู่อาศัยเกิดขึ้นเยอะมากๆ
อืม
เรามาต่อในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยสิ่งอำนวยความสะดวกกันบ้างดีกว่านะคะ เอาแบบช้อปปิ้งง่ายๆ ซื้อของกินข้าวแบบง่ายๆก่อนนะคะ ถ้าในโซนของศรีนครินทร์เนี่ยก็มีให้เลือกเยอะ มีแมคโคร มีบิ๊กซีโลตัส อันนี้ไว้พวกซื้อของจับจ่ายใช้สอยได้ หรือว่าถ้าหากว่าเป็นพวกห้างใหญ่ๆ เซ็นทรัลบางนา ซีคอนสแควร์ พาราไดซ์พาร์ค หรือว่าถ้าหากว่าไปทางวงแหวนกาญจนาภิเษกเนี่ยก็จะต้องไปเจอเมกะบางนา โอ้แค่นั้นก็ช็อปได้สบายทั้งวันแล้ว
ทีนี้มาดูในแง่ของโรงเรียนโรงพยาบาลกันบ้าง ในส่วนของโรงเรียนเนี่ยใกล้โครงการมากเรียกว่าออกจากโครงการแล้วเดินไปได้เลยนะแนนก็คือโรงเรียนนานาชาติ
ค่ะ ค่ะ
สิงคโปร์กรุงเทพสุวรรณภูมิ
ค่ะ
แล้วที่สำคัญคือในโซนใกล้ๆกับโครงการเนี่ยยังมีโรงเรียนสารสาสน์วิเทศ
ค่ะ
ทีนี้ถ้ามาทางศรีนครินทร์เนี่ยก็คือเป็นโรงเรียนนานาชาติดังอีกโรงเรียนหนึ่งก็คือโรงเรียนไทยสิงคโปร์อินเตอร์เนชั่นแนล
อืม
ส่วนโรงพยาบาลนั้นแนนแถวเนี้ยโรงพยาบาลในถนนศรีนครินทร์เนี่ยเราก็พาคุณผู้ชมมารีวิวหลายครั้งละก็คือโรงพยาบาลที่อยู่ตรงแยกลาซานตัดถนนศรีนครินทร์เนี่ยคือโรงพยาบาลศิครินทร์นะถ้าเกิดไปในเส้นบางนาตราดเนี่ยก็ยังมีอีกหลายโรงพยาบาลเลยซึ่งเป็นโรงพยาบาลเอกชนดังๆแถวนี้ทั้งนั้น
ค่ะ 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 อืม นี่แหละค่ะ เต็มอิ่มกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ กับเรื่องราวของ location ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวช่วงหน้ามาชมกันต่อว่าสำหรับแนวคิดในการพัฒนาโครงการนี้น่าสนใจอย่างไรนะคะ พักสักครู่หนึ่งช่วงหน้าติดตามต่อกับช่วงของ Project Review ค่ะ เข้าสู่ช่วงของ Project Review นะคะ เรามาทำความรู้จักกับโครงการวันนี้ให้มากขึ้นอีกหน่อยดีกว่านะคะสำหรับโครงการวันนี้ค่ะกับ Bless Town ศรีนครินทร์หนามแดงนั่นเองนะคะสำหรับโครงการนี้คุณผู้ชมขาเป็นโครงการนะคะของทาวน์โฮมสามชั้น ทั้งโครงการเลยนะคะ ซึ่งอยู่บนที่ดินรวมเนี่ยก็คือ ยี่สิบ ไร่กว่าๆค่ะ มีจำนวนยูนิตอยู่ทั้งหมดนะคะอยู่ที่ สอง ร้อยสามสิบแปด ยูนิต ซึ่งแต่ละหลังเนี่ยนะคะเขาก็จะลงบนที่ดินตั้งแต่ สิบเก้าจุดสี่ ไปจนถึง สี่สิบ ตารางวาเลยทีเดียว แล้วก็แน่นอนค่ะว่าชื่อว่า Bless Town นะคะ โครงการแบบนี้ก็พัฒนาโดยบริษัท Bless Asset Group จำกัดค่ะ
ทีนี้ในแง่ของเรื่องของแนวคิดการพัฒนาโครงการนานๆ
ค่ะ
ต้องเริ่มจากคอนเซปต์ใหญ่ก่อน คือที่นี่เนี่ยเขาออกแบบในสไตล์โมเดิร์นร่วมสมัยแหละ แต่ว่าสิ่งที่โครงการนี้เนี่ยค่อนข้างแตกต่างจากที่อื่นมากๆก็คือว่าส่วนของด้านหน้าโครงการ
ค่ะใช่ค่ะ
เพราะเนื่องจากว่าโครงการนี้เนี่ยติดกับถนนหนามแดงเลย เพราะฉะนั้นโครงการตั้งใจที่จะให้ด้านหน้าโครงการเนี่ยหรูหราเป็นพิเศษ
ใช่ค่ะ
จะเห็นเลยว่าจะเป็นทิวของพื้นที่สีเขียวต้นไม้ใหญ่ แล้วก็เป็นรั้วต้นไม้ตลอดแนวมาเลย
ค่ะ
จนกระทั่งมาถึง front ข้างหน้า ทีนี้พอเข้ามาในโครงการแล้วเนี่ยด้วย shape ที่ดินที่มีลักษณะเฉพาะปกติเนี่ยเราไปเจอโครงการต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น shape ที่ดินที่เป็นลักษณะของลึกเข้าไปด้านในใช่ไหมแต่ว่าที่นี่เนี่ยพิเศษ
ค่ะ
shape ที่ดินของที่นี่เนี่ยจะเป็นลักษณะของแนวกว้าง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำให้ผู้ที่อยู่อาศัยในโครงการเนี่ยในทุกจุดของพื้นที่โครงการเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงถนนหนามแดงเนี่ยได้ใกล้กว่าลักษณะโครงการที่อื่นมากๆเลย
อ๋อ เยี่ยมมากเลยคราวนี้งั้นแสดงว่าในเรื่องของการจัดวางผังโครงการเนี่ยก็น่าจะสะดวกด้วยใช่ไหมคะ
อืม ในส่วนของการจัดผังโครงการที่นี่เนี่ยโครงการก็เน้นในเรื่องของความโปร่งโล่ง
อืม
ของผังที่อยู่อาศัยด้วย แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่ถือว่าเป็นลักษณะของการดีไซน์ผังที่ต้องการให้ผู้อยู่อาศัยทุกท่านเนี่ยมีความสะดวกในการอยู่อาศัยนี่ก็คือว่าจากถนนเมนด้านหน้าเข้ามาเนี่ยเราจะเจอในพื้นที่คลับเฮาส์เลยเนื่องจากว่า
ค่ะ อืม
front ข้างหน้าโครงการเนี่ยใกล้กับตัวของถนนหนามแดงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยจากถนนหนามแดงเนี่ยเข้ามานิดเดียวก็จะมองเห็นตัวสโมสรด้านหน้าแล้วผ่านจาก
ค่ะ
front ประตูเข้ามานะ
ค่ะ
คือตัวสโมสรพื้นที่สาธารณะส่วนสาธารณะที่อยู่ด้านหน้าโครงการเนี่ยพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยจะอยู่ขวามือเห็นชัดเลยพอเข้าไปด้านในเนี่ยต้องบอกว่าโครงการเนี่ยลักษณะของการจัดผังเนื่องจากว่าเป็น
อืม
shape ที่ดินแนวกว้างถูกไหมเพราะนั้นพื้นที่พักอาศัยของผู้ที่อยู่อาศัยในโครงการเนี่ยจะอยู่ในถนนซอย ซึ่งเรียกว่าเป็นซอยสั้นๆกรณีที่บางพื้นที่ด้านในที่เป็นซอยที่ค่อนข้างยาวเนี่ยโครงการเขาจะดีไซน์เป็นลูปก็สามารถที่จะวนออกมาได้เลย
ค่ะ เราสองคนเนี่ยไปดูโครงการของ Bless Town มาหลายโครงการมาก แล้วทุกๆโครงการที่เราไปมาเนี่ยจุดเด่นอย่างหนึ่งในงานโครงสร้างของเขาก็คือระบบ Tunnel Form นั่นเลยต้องถามพี่เมธว่าสำหรับโครงการนี้เนี่ย Tunnel Form ยังมีอยู่หรือเปล่า
อ๋อแน่นอนเพราะว่าต้องบอกว่าโครงการเนี่ย Bless Asset เนี่ยเขามีจุดแข็งในเรื่องนี้เลยคือการบริหารงานก่อสร้างเนื่องจากว่าเขามีเทคโนโลยีการผลิตแบบนี้ที่มีโรงงานผลิตของเขาเองเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการควบคุมคุณภาพก็ดีในเรื่องของประสิทธิภาพการทำงานระยะเวลาก็ดีเนี่ยเขาสามารถที่จะควบคุมได้เบ็ดเสร็จเนื่องจากว่าเขามีบริษัทของเขาเองถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถือเป็นจุดแข็งของโครงการอย่างหนึ่งเลยนะสำหรับตัวคอนเซปต์ในการก่อสร้างแบบ
ค่ะ ค่ะ อืม
Tunnel Form เนี่ยหัวใจสำคัญเลยเนี่ยก็จะเหมือนระบบ Prefab อย่างอื่นก็คือว่าจะไม่มีเสาคานทำให้เราได้พื้นที่อาคารเนี่ยเต็มประสิทธิภาพเนื่องจากว่าจะไม่มีเสาคานมาทำให้
ค่ะ
บ้านเนี่ยมีเหลี่ยมมุม เวลาเราจัดเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเราก็จะจัดได้ดีขึ้นแล้วก็
อืม สวยงาม
พื้นพื้นที่ผนังเนี่ยก็จะไม่หนามาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถใช้พื้นที่ใช้สอยได้เต็มที่เลย
ค่ะ ค่ะ
เรื่องที่สองก็คือว่าด้วยระบบการก่อสร้างแบบ Terraform คือหล่อในที่แล้วก็หล่อเพียงครั้งเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยการเชื่อมต่อระหว่างผนังกับตัวของพื้นเนี่ยจะเป็นชิ้นเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำให้การรั่วซึมเนี่ยไม่เกิดขึ้นเหมือนกับระบบ prefab ที่เป็นผนังเป็นชิ้นๆมาต่อกันหน้างาน
อ๋อ
อันนี้เขาหล่อในที่ที่หน้างานเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ทั้งหมดก็จะเป็นชิ้นเดียวกันหมด
ใช่มันจะเป็นชิ้นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเรื่องปัญหาเรื่องการรั่วซึมเนี่ยก็จะไม่มี
ในส่วนของ Facilities เนี่ยที่นี่เขามีครบเลยนะคะ ก็คือในส่วนของ Clubhouse ตรงนี้แหละ ซึ่งเขาให้พื้นที่ส่วนกลางนะคะมากถึงเกือบ หนึ่ง ไร่เลย โดยก็จะมีนะคะทั้งในส่วนของสระว่ายน้ำที่ดีไซน์เนี่ยด้านหนึ่งเป็น Infinity Edge Pool แบบนี้ เป็นสระว่ายน้ำระบบน้ำเกลือนะคะที่ดูแลสุขภาพได้ดี แล้วก็แยกสระเด็กสระผู้ใหญ่ให้ด้วย เขาก็ยังมีจุดของสวนสวยๆ ให้เราสามารถเดินเล่นพักผ่อนหย่อนใจได้อีก สาม จุดเลยด้วย
ทีนี้ในแง่ของการดูแลรักษาความปลอดภัยเนี่ย
ค่ะ
เริ่มจากรั้วโครงการก่อนเขาที่นี่เขาให้สูงถึง สาม เมตรเลย
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของการควบคุมการเข้าออกเนี่ยที่นี่เป็นระบบ Security ก็คือนอกจากจะมีเจ้าหน้าที่รปภมีกล้อง ซี ซี ที วี คอยตรวจตาของคนที่เข้าออกแล้วเนี่ยเขายังมีประตูเหล็กกั้นอีกชั้นหนึ่ง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ที่เข้าออกโครงการเนี่ยจะผ่านเข้ามาเนี่ยจะต้องมีการสกรีนอย่างเข้มงวดก่อนสำหรับลูกบ้านเองเนี่ยก็สามารถเข้าออกได้โดยใช้คีย์การ์ด
ค่ะ
Access
ค่ะ เอาละค่ะ เต็มอิ่มนะคะกับเรื่องราวของโปรเจกต์กันไปแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งช่วงหน้าจะไปเปิดชมดูนะคะว่าสำหรับดีไซน์ภายในนะคะ ในส่วนของบ้านเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้าง พักกันสักครู่หนึ่งนะคะ ช่วงหน้าติดตามต่อกับช่วงของ Product Review ค่ะเข้าสู่ช่วงที่ สาม แล้วคุณผู้ชมคะกับช่วงของ Product Review นั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะเราเข้ามาที่บ้านตัวอย่างนะคะของโครงการ Bless Town ศรีนครินทร์หนามแดงเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งสำหรับโครงการนี้คุณผู้ชมคะก็เป็นโครงการของทาวน์โฮมสามชั้นนะคะ ซึ่งมีหน้ากว้าง ห้า เมตรค่ะ แล้วก็ในส่วนของแต่ละหลังเนี่ยก็จะมีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ตารางเมตรนะคะ ฟังก์ชันจะเป็น สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำที่สำคัญเป็นทาวน์โฮมที่สามารถจอดรถได้ถึง สอง คันเลยทีเดียว
พื้นที่ในภายในเนี่ยเขาจะดีไซน์เป็นลักษณะของ Combined Space แบบ Modern Style แหละก็คือว่าเป็นพื้นที่ร่วมกันเลยระหว่างพื้นที่รับแขก
ใช่ค่ะ อืม
แล้วก็พื้นที่ในส่วนของรับประทานอาหาร แต่ว่าสำหรับบ้านตัวอย่างหลังนี้เนี่ยโครงการเขาดีไซน์ไว้เนี่ยเป็น
ค่ะ
Combined Space ไปกับพื้นที่ด้านหลังด้วย
ใช
ก็คือว่า
่
ปกติแล้วมันจะมีผนังที่เป็นผนังกระจก
อืม
แล้วก็ประตูเปิดออกไปเป็นด้านหลังบ้าน แต่ว่าที่เนี่ยเขาแต่งเป็นลักษณะของเป็นครัวเลยอยู่ด้านหลัง
ค่ะ ใช่
ในส่วนของพื้นที่ครัวเดิม ซึ่งจะเป็นลักษณะของการเป็นฟังก์ชันที่เป็นฟังก์ชันกระจกเนี่ยที่อยู่ทางด้านหน้าเราเนี่ย
มาเดี๋ยวมาชม ค่ะ
ปัจจุบันนี้เขาก็แต่งเป็นลักษณะของพื้นที่ที่เป็นลักษณะของพื้นที่ทำงาน
นี่เลยพอเรามาดูตรงนี้อย่างที่พี่เมธบอกไปว่าส่วนนี้คือส่วนที่เขาลองต่อเติมให้ดู
อืม
ว่าถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยจะ combine ตั้งแต่หน้าบ้านเนี่ยมาจนถึงสุดหลังบ้านเลยเป็นยังไงนะคะก็คือเขาก็เชื่อมยาวมาตรงนี้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอันนี้คือบ้านตัวอย่างที่เขาดีไซน์มาให้คุณผู้ชมดูเป็นไอเดียเพิ่มเติมสำหรับคนรุ่นใหม่ที่อยากจะสัมผัสมุมมองของครัวแบบใหม่
ใช้บ้านเป็นที่ทำงานว่างั้นเถอะ
ใช่แต่ว่าอีกห้องนึงเนี่ยอีกหลังนึงเนี่ยเขาก็มีตัวอย่างอีกแบบนึงที่พื้นที่ส่วนครัวเนี่ยยังคงอยู่ในบ้านแล้วเขาก็ดีไซน์เพิ่มเติมให้ดูว่าถ้าทำเป็นครัวปิดก็สามารถทำได้เหมือนกันถ้าใครสนใจก็ลองมาดูได้
อืม อืม ก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งสำหรับคนที่อ่ยากจะใช้บ้านเป็นลักษณะอีกฟังก์ชันหนึ่งอย่างนั้น่ที่นี่เนี่ยเขาให้ฟังก์ชันที่ต้องเรียกว่าพิเศษกว่าทาวน์โฮมทั่วไปอีกเรื่องหนึ่งก็คือห้องเก็บของเพราะที่นี่เนี่ยให้ห้องเก็บของให้ห้องเก็บของใหญ่มากเลยแล้วก็ให้ทั้งชั้นหนึ่งแล้วก็ห้องเก็บของชั้นสอง
ใช ใช อืม ค่ะ ดีมาก คือก็บอกง่ายๆว่าถ้าหากคุณผู้ชมเคยไปชมโครงการก่อนหน้านี้ของทาง
อืม
Bless Town เนี่ยในส่วนของฟังก์ชันต่างๆเนี่ยที่เป็นฟังก์ชันที่ลูกค้าชอบลูกค้าบอกว่าถูกใจเป็นดีไซน์ที่ดีเขานำมาไว้สำหรับโครงการนี้หมดเลยนี่นี่ให้ดูในส่วนของบันไดนี่ที่เป็นช่องเก็บของก็จะอยู่ตรงนี้
อืมใช่ ใช่
นี่สามชั้นเลยอ่าตอนนี้มา Master Bedroom แล
อื้ม
ว คือทั้งหมดของชั้นสองเนี่ยก็คือจะเป็นส่วนของ Master Bedroom ทั้งหมดเลย
master
เพราะฉะนั้นเลยได้ใหญ่มาก
ซึ่งถ้าดูจากพื้นที่ที่เราเห็นอยู่เนี่ยก็คือว่าห้อง
ค่ะ
Master Bedroom เนี่ยเหมือนเป็นเพนท์เฮาส์เลย
ใช่
ซึ่งมีฟังก์ชันครบก็เริ่มจากในส่วนของพื้นที่ตรงนี้คือพื้นที่ที่เป็นส่วนของเตียงนอนเนี่ยจะอยู่ตรงกลางของพื้นที่ทั้งหมดนะโดยที่เขาจะให้น้ำหนัก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
walk-in closet
ถูกต้อง
เรียกว่าประมาณหนึ่งในสามของพื้นที่ทั้งหมดที่เป็นพื้นที่ของ
ใช่
Master เลย
จากชั้นสองซึ่งเป็น Master Bedroom นะคะ มาถึงชั้นสามก็จะเป็นส่วนของห้องนอนสอง แล้วก็ห้องนอนสาม ซึ่งทั้งสองชั้นเนี่ยก็จะมีห้องน้ำอยู่หนึ่งห้องนะคะสำหรับใช้ร่วมกันได้ชมรายละเอียดต่างๆกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ มาถึงตอนนี้ก็ได้เวลานำเสนอราคากันแล้วค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับโครงการวันนี้นะคะกับ Bless Town ศรีนครินทร์หนามแดงนั่นเองค่ะสำหรับโครงการนี้เนี่ยเดี๋ยวบอกคุณผู้ชมก่อนว่าจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยกำลังสร้างอยู่เลยนะคะ แต่ว่าก็จะมีส่วนหนึ่งที่ตอนนี้เนี่ยสร้างเสร็จพร้อมโอนแล้วด้วย ดังนั้นถ้าหากคุณผู้ชมสนใจก็สามารถที่จะมาชมได้ และที่สำคัญตอนนี้เนี่ยทางโครงการเขามีโปรโมชั่นพิเศษเลยนะคะเป็นโปรโมชั่น pre-opening ให้จับจองกันก่อนใครได้เลยนะคะในราคาพื้นที่แปลงพิเศษเนี่ยเริ่มต้นเพียงแค่ สองล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเอง แต่ว่านอกจากนี้เขาบอกว่าถ้านอกเหนือจากแปลงโปรโมชั่นนี้แล้ว ในพื้นที่ส่วนอื่นๆถ้าหากว่าคุณผู้ชมสนใจ ก็สามารถที่จะพูดคุยกับเจ้าหน้าที่เพราะว่าเขาก็ยังมีทั้งส่วนลดแล้วก็โปรโมชั่นอื่นๆเพิ่มเติมให้อีกมากมายเลยทีเดียวค่ะแต่ว่าถามพี่เมธหน่อยดีกว่าว่าสำหรับรายละเอียดที่เรานำเสนอไปเนี่ยพี่เมธวิเคราะห์ว่ายังไงบ้าง
ทำเลที่ตั้งของโครงการเนี่ยอย่างแรกเลยโครงการเนี่ยติดถนนหนามแดงเพราะนั้นความสะดวกในการที่จะเชื่อมต่อออกจุดต่างๆเนี่ยจะสะดวกกว่า
ค่ะ
เพราะว่าสมมุติถ้าเกิดเราไม่มีรถส่วนตัวเราก็ยังเดินมาจนถึงถนนหนามแดงเพื่อจะใช้รถประจำทางได้
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเรามีรถส่วนตัวเนี่ยตำแหน่งที่ตั้งโครงการเนี่ยสามารถที่จะเข้าออกได้ตั้งถนนศรีนครินทร์ก็ได้ ถนนกิ่งแก้วก็ได้ ถนนเทพรักษ์ก็ได้ ถนนบางนาตราดก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเรียกว่าถ้าเราใช้รถเนี่ยเราสามารถเชื่อมต่อออกเข้าเมืองได้หลายทิศทางเลยนะทำเลที่อยู่บนถนนหนามแดงเนี่ยเหมาะสมมาก
ค่ะ
ในระดับราคานี้คงหาไม่ได้แล้ว
เอาเป็นว่าถ้าหากว่าใครนะคะที่สนใจคุณผู้ชมค่ะก็สามารถที่จะแวะเข้ามาชมโครงการแล้วก็มาชมบ้านตัวอย่างจากโครงการได้เลยนะคะส่วนวันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วค่ะ
ครับอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมพบกับเราสองคนได้ใหม่ทุกบ่ายวันเสาร์เวลาดีๆอย่างนี้นะครับทาง ที เอ็น ทเวนตี้โฟร์
ส่วนวันนี้ต้องลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ